แข่งขันชิงชนะเลิศระดับประเทศ ใครที่ชนะได้จะต้องได้ถ้วยรางวัลอันนี้
แค่วันนี้อินกล้ามาจับกีตาร์ตัวนี้
โอ้ฉันว่าฉันจะไปแข่งอยู่นะ ชวนบางคนในห้องไปด้วยดีกว่า ผ่านไปสักพักหนึ่ง ดูสิ เด็กหญิงกิดดี้เอาอะไร พาเพื่อนมาทำไมเยอะแยะเนี่ย เราไปฟังคำพูดของเด็กหญิงกินนี่กันดีกว่า ทุกคนเราได้ยินมาว่า การชนะเลิศเว้ยไม่ใช่สิ ใครที่สามารถชนะจะได้เงินรางวัล นั่นก็คือถ้วยลูกบอลน่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบว่า เก่งกว่าโรนัลโดอะหรือว่า เก่ง
เอาไปใช้เลย
ก็ไม่เท่ากับโรนัลโดอ่ะ ใครอยากไปแข่งไหม
ถ้าเราจะต้องกลับกรุงเทพจนกว่าจะ
เฮ้ยน่าสนใจเลยเราขอไปแข่งด้วยเราขอไปแข่งด้วยเราไม่แข่ง อ้าวทำไมล่ะคอปคนอื่นเขาอยากแข่งกันนะทำไมนายไม่อยากแข่งล่ะ มันน่าเบื่อฮะอะไรนะมันน่าเบื่อสุดๆทำไมถึงน่าเบื่อล่ะ เราถามอ่ะ เราเล่นฟุตบอลก็ไม่เก่งไง ก็ไม่เป็นไรก็ไปแข่งด้วยดิ ไม่อะแต่เราอยากเป็น อยากเป็นอะไร คนดู
วนไปไหน
คนดูเหรอ ใช่
คุณอินทุ
ก็ได้นะ ถ้านายอยากเป็นคนดูนายก็ทำได้ แล้วการแข่งขันวันไหน แข่งขันพรุ่งนี้ ถ้างั้นพวกเรานัดเจอกันพรุ่งนี้ ยกเว้นคอก โอเค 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 ตุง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 วันรุ่งขึ้น การแข่งขันชิงชนะเลิศจะต้องรอผู้แข่งขันในอีก 5 นาที ติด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 เฮ้ยเช้าแล้วนี่หว่าเราไปแข่งขัน โอ้โอ้โอ้แข่งขันเริ่ม6 โมงเช้าซะด้วยติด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 โอ้ยเนี่ย
แม่อินไม่ค่อยแข็งแรงอะแม่ชอบเห็นดวงของ
ฮะ พูดอะไรของมันอะออกไปดูนอกบ้านดีกว่า โอ้ยเสียงอะไรมาตั้งแต่ยามเช้าเนี่ยฮะนั่นเสียงอะไร เมื่อกี้มันอะไรนะ เมื่อกี้บิ๊กบ้องมันไปไหนอะ ว้ามาถึงการแข่งขันสักที แล้ว ทุกคนไปไหน โอ้อยู่นั่นไง ทุกคน ไง วิกบัม ทำไมวันนี้มาช้าจังเลยเนี่ย โอ้ยเพิ่งจะ6 โมงเอง พวกเรามาตั้งตี 5:52นะฮะตี 5:52โอ้ ตี 5:52เลยเหรอ เรายังไม่ตื่นเลยนะน่ะ รอฉันด้วย ตอนนี้นักกีฬาได้มาถึงสนามเรียบร้อยขอให้ทุกคนนั้นเนี่ย ขึ้นสนาม ได้เลย เย้ มาถึงแล้ว นั่นไงพวกเขามาถึงแล้ว โอเคตอนนี้ขอให้ทุกคนท่านได้เริ่มแข่งขันใน3 2 1 ไป พวกเราต้องชนะให้ได้นะ พวกทีมสีน้ำเงินน่ะมันมีแต่ตัว ที่มัน ได้ยินมาว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากเลย แต่ดูฝั่งพวกเราจะไปชนะอะไรของเขาได้แต่ฝั่งพวกเราอาจจะมีเยอะกว่าก็ได้นะ พวกเขามีแค่4 คนแล้วแต่เรามีมากกว่า2 คน คือพวกเราเนี่ยมีตั้ง6 คนแน่ ไม่ใช่เราก็ชนะพวกเขาอยู่ดี <laughs> ถึงแม้ว่ากลุ่มของพวกฉันจะมีน้อยแต่กลุ่มของพวกฉันน่ะดีกว่าตั้งเยอะ เมื่อกี้พวกเราได้ยินเสียงพวกเขาพูดว่า กลุ่มของพวกเรามันกากอ่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ยินอยู่นะ เริ่ม โอ้ยต่อสู้มันพวกเราต่อสู้เอ้ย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  ต่อสู้กับพวกมันให้ชนะเลย สู้ๆนะพวกนาย พวกเราจะต่อสู้กับพวกมันไป ไป ว้า ผลการแข่งขันจบ แล้วฝั่งที่ชนะก็ได้แก่ ฝั่งของ กลุ่ม โรงเรียน DYN นั่นเองกลุ่มของพวกเราชนะเย้ เย้เราดีใจกันมากเลยทุกคนตบมือกัน ไม่จริงนะพวกเขาชนะ การแข่งขันรอบนี้อย่างนั้นเหรอ มันเยี่ยมไปเลย ทีมของพวกเขามารับสิ่งนี้ได้เลย เย้พวกเราได้รับมันแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ แพ้จนได้ แต่ไม่เป็นไรเริ่มใหม่กันได้โอ้ใช่ใช่ใช่ เย้ พวกเราชนะจนได้ เราจะมาแก้แค้นกันใหม่ เจ้าพวกนั่น ทุกคน เราก็ ทุกคนทางนี้
จะไม่ใช่รอยยิ้ม
เฮ้ย นั่นเสียงคอกนี่นะ เขากำลังจะมายินดีพวกเรา ในที่สุดฝั่งของพวกนายก็ชนะนะ ขอบใจ โปรดติดตามตอนต่อไป